หายหน้าหายตากันไปนานกลับมาแล้วกับ Gas Station Simulator นะครับ แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วย ว่าอะไรยังไงที่ไหน งาน step basic เลย เช็คของในสต็อกก่อน มีก็วางไป ก็วางไป เนี่ยวางได้ปะวางได้เหลือ โอเค จะได้โละของในสต็อกออก แว่นล่ะ ใส่ไป เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีคนมาล้างรถ โอ้ บุหรี่จะหมดครับ บุหรี่กับขนม มันไม่ใช่ปัญหา เราก็สั่งเด้ เงินเรามี เท่าไหร่วะ 2,500 เนี่ย เรียบร้อย ถ้าคนมันรวยอะครับผม ทีนี้มีลูกค้ามาเติมน้ำมันหนึ่ง สองแล้วล่ะ เติมน้ำมันก่อน จะได้เช็คด้วยนะว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ เหลือ143 โอ้ ได้อยู่ เหลือ
You're amazing.
ได้ทิปด้วย อีกยาวอะครับ ผมบอกเลยกว่าความท้าทายของเกมจะหมด เพราะต้องได้ทิปตั้ง100คนอะ แถม พอทิปไอ้นี่เสร็จปุ๊บ อ๋อ นั้นมันเหลือแค่นิดเดียวนี่ รถมาเติมน้ำมัน นึกว่าเหลือเยอะ ก็กว่าจะ level up อ่ะ อีกนานอ่ะ เอาละครับ ผมก็ได้ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องไปเปิดประตูให้กับการที่มาส่งก่อนนะฮะ มาเลย มาเลย เข้ามาใจเย็น อ๋อ ต้องคนสองรอบ เพราะว่ามันเยอะเนาะ เดี๋ยวต้องมาส่งอีก มีต้องมาส่งอีก เมื่อกี้สั่งอะไรไปนะ บุหรี่กับขนมใช่ไหม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ ไอศกรีมแหละ มีรถมาซ่อมด้วย แล้วก็มีรถมาเติมน้ำมันด้วย โอเค ทีละอย่าง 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 มันสนุกดีจริงๆเลย มันระเวง งั้นเอาบุหรี่สต็อกก่อนเลย ไป เยี่ยม แล้วก็หมวกใช่ไหมหมวกเราไม่มีละสินค้าอันนี้เราก็ไม่มีละ นี้เราสั่ง ขนมไป ชอบลืมว่าสั่งนะครับอันนี้ใส่มา10แล้วกัน ก็10ใส่ไปให้หมดทั้งนั้นนะ โอเค มาเติมน้ำมัน โอเคได้ทิปดีหน่อย
Nice.
อ้าวไม่ได้อดไปไม่เป็นไรครับ มีรถมาซ่อมเราก็ไปซ่อมรถซะ อ้าว ล้างรถเหรอ นึกว่าลงรถ รถมาล้างก็ต้องมาล้างรถ แรงดันน้ำเริ่มอ่อนอีกแล้ว ต้องลงไปเก็บขยะไหม เรียบร้อยครับหลังจากที่ล้างรถเสร็จก็มีรถมาซ่อมที่โรงรถผมก็จะต้องไปทำการซ่อมรถก่อน แล้วก็ต้องเช็คสต็อกด้วยครับว่ามีอะไรเหลือเท่าไหร่บ้าง ซ่อมท็อปคือเปลี่ยนยางใช่ไหม โอ้ยางรถก็เหลือแค่น้อยนิด เลเวลความนิยม อัพแล้ว โอเค มา ไปเติมน้ำมันก่อนลูกค้ามารอครับ อุ้ยเลย
No. Have a nice day.
เดี๋ยวขอไปดูก่อนครับว่า จ่าย ค่าจ้างพนักงานก่อน ไม่รู้ว่าเขาทำไปกี่รอบแล้ว อย่างเต็มที่ อ๋อแล้วเราก็จะต้องสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ร้อยครับฮ่าฮ่า ก็ขอไปดูก่อนว่าไอติม เหลือเท่าไหร่ ไอติมหมดแล้วแล้วเราก็ไม่มีสต็อกไว้ด้วยไอติมเหลือแค่นิดนึงเติมน้ำมัน โอ้น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะ เติมไปหลายรอบละเหลือแค่60ครับ สั่งน้ำมันด้วย เรียบร้อย ส่งทีอ๋อของมาส่งแล้ว โอเคกดแค่หนึ่งรอบ ก็เอาของไปสต็อก เดี๋ยวให้หมดเลย มันพออยู่แล้ว ฮะ เยอะ ทีนี้ น้ำล่ะน้ำยังได้อยู่อีกสักนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง นำเงินไปสั่งอะไหล่รถยนต์ก่อน กระจกเอาไว้ก่อนเพราะราคามันสูงอยู่ครับ รอช่วงเวลาที่มันราคาตกลงกว่านี้ก่อน เป็นเงินทั้งหมด 1,250 บาทนะ แต่เราก็ต้องสั่งอะไหล่รถมันแพงก็จริงครับแต่มันจำเป็นเหมือนกัน น้ำมันมาส่งด้วย โอ้ยเดินติดเสา เดี๋ยว เราเปิดวาล์วน้ำมันก่อนฮะ เร็วนิดนึงเร็วนิดนึง เรียบร้อยเอาไปซ่อมรถก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาล้างรถ ล้อ2ล้อ ลบรอยขีดข่วน1ประตู1เอ้ยกระจก1
How much do I owe you?
โอเคซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะทีนี้เราจะไปตรงส่วนของโกดังเพราะว่ามีสินค้ามาส่งแล้วนั่นก็คือ อะไหล่รถยนต์เนี่ยแหละที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่ ร้อย นี้แล้วก็เอาของไปสต็อกก่อนนะฮะ แล้วทีนี้แล้วก็ไปล้างรถ มาแล้วมาแล้ว โอ้แรงดันน้อยมันต่ำนะครับ ไอ้แรงดันน้ำมันต่ำแล้ว เวลาล้างไปก่อนเดี๋ยวเข้าลงไปกำจัดขยะต่อ ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ เราก็จะไปทำการ ลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อที่จะ ไปกำจัดขยะ แต่ว่าก่อนอื่นไปดูก่อน ว่ามีอะไรที่ผมต้องสั่งอีกไหม อ๋อไอศครีมเราสั่งไปแล้วนี่เรายังไม่ได้เอามาใส่เลย หรือไม่ได้สั่งหรอ งั้นสั่ง หนังสือแล้วกันหนังสือพิมพ์แล้วก็ ไอศครีมครับ ไอศครีมเรายังไม่ได้สั่งจริงหรอ ยังไม่เป็นไรครับ ก็สั่งหนังสือพิมพ์ก่อนนะ ก็ไอศครีมด้วย เยี่ยมเยี่ยมเลย นี่ลงไปมากครับ โอ้ย ลงไปที่ล่า อ้าว โอเคครับ หลังจากที่เราไป เคลียร์ ท่อระบายน้ำมาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็มี ลูกค้ามารอที่ ร้านล้างรถแล้วก็โรงรถแล้วก็เติมน้ำมันด้วยครับ ผมต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ด้วยตัวคนเดียว เพราะพนักงานคนอื่นก็ เต็มที่ก็คัดเชียร์ฮะ แต่ไม่เป็นไร เราเข้าใจเขา แล้วเราก็คิดว่าเราทำตรงนี้ได้ดีกว่าเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวขอสต็อกของก่อน สต็อกไอศครีมก่อน เต็มละ แล้วก็เมื่อกี้เราซื้ออะไรมาอีกนะ หนังสือพิมพ์ ก็มาใส่อันนี้ เยี่ยมเลยแล้วทีนี้ มีขนมของเราใช่ไหมที่ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็มี หมวก มีน้ำยา ล้างรถ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้อง จัดการทีละอย่าง โดยการที่จะซื้อน้ำยาล้างรถ หมวก น้ำมันยังพออยู่ได้ งั้น เราก็มา ให้เขามาจัดส่งกันเลย ทีนี้เราก็ไปเติมน้ำมันก่อน
I was worried we'd be stranded.
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการไป ตรงส่วนของ ล้างรถ อ้อ ลืมไปครับ ผมสังเกตเห็นว่าพนักงานของเราที่ทำความสะอาดเนี่ย เขาติดบั๊ก เขายืนอยู่เนี่ย เห็นไหม หลอดเขาก็ไม่ลดนะ แต่งานเขาก็ไม่ทำเหมือนกัน ใช่ ผมจะ เรียกพนักงานแคชเชียร์มา นี่ ทำงานได้แล้ว แคชเชียร์ จ่ายค่าจ้างให้พนักงานก่อน มา ประจำที่ละ นี้ผมก็จะไป ล้างรถแล้วกัน เอาละครับ ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว กว่าจะล้างเสร็จ โอ้โห โคตรจะนาน ไม่มีพนักงานคนไหนที่สามารถจ้างมาล้างรถได้ด้วยในคำสั่งนั้น ถ้าในคำสั่งมีการออกคำสั่งให้มาล้างรถแทนผมได้ ผมก็จะทำไปแล้ว ผมก็ ทำภารกิจความท้าทายผ่านไป2อย่างแล้วครับก็คือซ่อมรถกับบริการลูกค้า ทีนี้เมื่อกี้ผมก็ สั่งของมาใช่ไหมเอาของมาใส่ก่อนแล้วกัน เป็นหมวกไวกิ้งหมวกคาวบอยหมวก อ๋อไม่เต็มด้วยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็ใส่ที่ต่อ ใส่ไปให้มันมีของให้เยอะๆไว้ก่อนเราจะได้ไม่ต้องมาสั่งบ่อยๆแต่ว่าขนมเราต้องมาสั่งแล้วนั้นเนี่ยแล้วก็น้ำก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนฮะแล้วก็ส่วนในโรงของ ซ่อมรถก็ให้เขารอไปก่อนเขารอมานานแล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยบั๊ก
Well, I didn't ask for this.
มันบั๊กขอโทษ มันกดไม่ค่อยได้อะเกมนี้มันบั๊กค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน อะไร จะโกรธกันเลย ทำความสะอาดเขาเริ่มกลับมาทำละ เริ่มหายบั๊กละ นี้ก็จะมาซ่อมรถต่อ เติมน้ำมันก็ผ่านละเหลือแต่ ทิปที่ยังไม่ผ่านเดี๋ยวจะเล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน อ้าวในโรงรถเขาไปแล้วเหรอ เขาคงไม่รอแล้วครับเขาคง เห็นว่าเราช้าละ เหมือนจะมีรถมาล้างรถนะคันเดิมเลย ดูเขาไปสกปรกอะไรบ่อยจัง นี่ผมก็จะทำการสั่ง น้ำแล้วกันนะเพราะว่า น้ำมัน ใกล้จะหมดละ มีคนมาล้างรถ ก็คันนั้นแหละคันเดิมนั่นแหละ โอ้ย ล้างรถก่อนครับ โอเคเราล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่จะทำผมจะปิดตรงส่วนนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยล้างรถมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ทีนี้เราก็จะมาซ่อมรถกันต่อ มียางหนึ่งข้างใช่ไหม แค่นั้นเหรอแค่ยางหนึ่งล้อเหรอ เยี่ยมเรียบร้อยครับแล้วก็มี ของมาส่งที่โกดังสิเราลืมเลยนะเนี่ยว่าเราสั่งของไป เยี่ยมไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ไปเติมน้ำมันครับ มีรถมาเติมน้ำมัน2คันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาของมาสต็อก
Great job.
โอเค เรียบร้อยครับ ก็คือเรายังไม่ได้ทิปอีกเยอะเลย ยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่เราจะมาสต็อกน้ำก่อน เพราะว่าเราต้องสั่งขนมด้วยเนี่ย ขนมมันก็จะหมด สื่อแล้วก็จะหมดละสื่อพิมพ์ ทีนี้เราก็จะ โอ้ เรามีเงินตั้ง 2,700 ละ เราจะทำการสั่งของไว้ก่อนดีกว่า ผมว่าผมจะพอแค่นี้แหละ วันนี้เราก็จะเข้ามาบริหารแค่นี้ แต่ว่าจะสั่งของไว้ก่อน พอเปิดเกมมาปุ๊บเราก็ไปรับของมาสต็อก สต็อก สต็อกไว้เลย ก็จะสั่งขนม สั่ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สั่งขนม สั่งหนังสือ สั่ง บุหรี่สักหน่อยแล้วกัน บุหรี่อาจจะดูก่อน มันต้องขึ้นอยู่กับว่า เราจะใส่อะไรพอหรือเปล่า เอาอันนี้ใส่ตู้ก่อนดีกว่า ใส่ได้ไหม ได้ ขนม หนังสือพิมพ์ จริงๆผมอยากให้โกดังผมมันสต็อกของได้มากกว่านี้ ผม อัปเกรดได้ไหม ขอลองดูก่อนครับ เยี่ยม โกดังใหญ่ขึ้นเหรอ ผมก็โง่ตั้งนานทำไมไม่ยอมมาอัปเกรดวะ เดี๋ยวอัปเกรดอีกโกดังอ่ะ ครับคลัง นี่แหละ เราก็สต็อกของได้เยอะแล้ว รอบนี้จะจัดเต็มนะครับ เงินหมดไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา หาใหม่ได้อยู่แล้ว เป็นเงินเท่าไหร่กันเชียว 600 กว่าบาท ไม่แพงนะ แต่ประเด็นคือชั้นวางขนมอะ ผมขอซื้ออีกแล้วกัน ขอซื้อชั้นวางขนมเพิ่ม คุณสมบัติ ก็นี่ชั้นวางขนม เพราะว่าขนมมันหมดเร็วอะ อันไหนวะขนม อ่ะ อันใหญ่เลย ที่เราวางอยู่มันคืออันเล็กใช่ปะ ใช่ ที่เราวางอยู่คืออันเล็ก ขนม ใส่กระเป๋ามา มาครับ ไปเอาของที่เราสั่งมา เฮ้ย ไม่ได้ปิด ผล3รอบเลยแหละ ดูละ
That'll do.
ของแน่นๆเลย ไป เราไปสต็อกแล้วเราก็ค่อยจบงานให้บริการของวันนี้ไปแล้วกันครับ ชิวๆไป ชิวๆไป หนังสือตรงนี้ ยัดเพิ่มเลย เนี่ยได้ละ แล้วก็บุหรี่ มาใส่ตรงนี้ที่เหลือ เชิบ เชิบ แล้วขนม เต็มละ ช่องนี้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้สั่งมา ลองสั่ง เฮ้ย สั่งมา นี่ แค่นี้เราก็แน่นละ โอเค เดี๋ยว part นี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนละครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part ต่อไปครับ ว่าจะมีอะไรคืบหน้าบ้าง แต่ว่าอาจจะไปเล่นนอกรอบหน่อย เพราะว่าเพื่อให้ความท้าทายตรงนั้นมันผ่านไปเนาะ ไว้เจอกัน part ต่อไปครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ บ๊ายบาย